เอาละครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกับเรื่อง Final Destination Bloodlines เมื่อการโกงความตายกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ในครั้งนี้ต่างออกไป นั่นก็เพราะว่าความตายไม่ได้ตามล่าคนที่ต้องตายเพียงอย่างเดียว แต่มันตามล่าเหล่าทายาทของพวกเขาด้วย พวกเขาจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ และจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้ที่ moonsaber Spoil ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกับช่อง moonsaber ของเราหน่อยแล้วกันนะครับ ไปกันเลย หนังจะเปิดที่คู่รักข้าวใหม่ปลามัน ไอริสกับพอไปที่หอสกายวิว ซึ่งมีความสูง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ระหว่างที่พวกเขากำลังขึ้นลิฟต์ คนกดลิฟต์ก็บอกว่า โครงการนี้สร้างเสร็จก่อนกำหนดถึง ห้า เดือน เออ จะดีใจดีไหมเนี่ย บรรยากาศในชั้นบนสุดทั้งสวยและหรูอย่างแรง ชนชั้นสูงมากมายต่างพากันมาที่นี่ พออยากให้ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ดีของพวกเขา แต่ไอริสไม่คิดอย่างนั้น นั่นก็เพราะว่าเธอสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง แต่เธอคงคิดว่ามันคงเป็นอาการจากการแพ้ท้องของเธอละมั้ง เธอกำลังจะมีลูก แต่ทว่าพอยังไม่รู้เรื่องนี้เลย พอพาเธอไปสูดอากาศข้างนอกและคุกเข่าขอเธอแต่งงาน ไอริส ผมอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคุณ ไอริสได้โอกาสเธอก็เลยเผยว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่ พอดีใจมากๆ เขาสวมแหวนให้ไอริส บรรยากาศเต็มไปด้วยความสวยงาม ว่าที่บ่าวสาวหน้าใหม่เต้นรำกันอย่างสนุกสนาน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่ามีอีเด็กเวรคนหนึ่งเก็บเหรียญขึ้นมาจากสระแล้วขว้างออกไปข้างนอกหอสกายวิว เหรียญเจ้ากรรมถูกลมพัดกลับเข้ามาติดอยู่ที่พัดลมระบายอากาศ ใบพัดหมุนติ้ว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 หลุดกระเด็นเสียบท่อ แก๊สรั่วเข้ามาข้างใน แรงกระโดดของผู้คนที่เต้นรำอยู่นั้นได้ทำให้พื้นกระจกแตก ผู้คนมากมายซึ่งรวมถึงพอลหล่นลงไปทันที ส่วนแก๊สก็ทำปฏิกิริยากับไฟเกิดระเบิดตุ้ม ไฟไหม้เต็มไปหมด พวกเขาพยายามวิ่งหนีลงบันได แต่ก็ไม่ได้ผล นั่นก็เพราะว่าบันไดถล่มตัดขาดระหว่างเด็กเวรกับไอริส อ่ะ เอาไงดีล่ะ งั้นเราไปลงลิฟต์กัน ซึ่งเป็นเพียงทางเดียวที่จะรอดของพวกเขา ก็เลยพยายามยัดตัวกันเข้ามา สายสลิงขาดร่วงลงไปทันที ยังไม่พอครับ ส่วนหนึ่งของหอคอยค่อยๆพังลง แต่โชคยังดีที่มีกระจกค้ำเอาไว้ได้ แต่เหรียญเจ้ากรรมก็ดันตกลงมาใส่เปียโน ซึ่งมันทำให้ของหนักอย่างเปียโนตกทะลุกระจกลงมา ทับเด็กเวรที่คิดว่าตัวเองรอดแล้วขิดทันที และหอส่วนนั้นก็ตกลงมาตาม เหลือเชื่อว่าไอริสรอดอยู่เพียงคนเดียว เธอเห็นเด็กผิวสีออกมาจากตู้ ไอริสก็เลยคว้าตัวเด็กคนนั้นไว้ ทันใดนั้นเอง หอส่วนที่เหลือก็ถล่มลง เธอกอดเด็กน้อยกระโดดไปคว้าอะไรบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่าโชคดีหรืออะไร แหวนกับนิ้วของเธอได้ไปเกี่ยวกับเหล็ก แต่ก็อย่างว่าล่ะครับ แค่นิ้วเดียวมันจะรับน้ำหนักของคนสองคนได้ยังไง พวกเขาก็เลยตกลงมาตามระเบียบ ทันใดนั้นเอง สเตฟก็ตื่นขึ้นมาอย่างงงๆ ราวกับว่าเหตุการณ์เมื่อกี้ทั้งหมดเป็นเพียงความฝันของเธอเท่านั้น เธอฝันแบบนี้อยู่ซ้ำๆเป็นเวลาสองเดือนมาแล้ว ซึ่งความฝันมันได้ทำลายชีวิตของเธอ เธอไม่เป็นอันเรียน ไม่เป็นอันกิน ไม่เป็นอันนอน เธอไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร เบาะแสเดียวก็คือไอริสเป็นชื่อยายของเธอ แต่เธอไม่ได้เจอยายตัวเองมานานมากแล้ว แถมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ส่วนดาเลนผู้เป็นแม่ก็ทิ้งครอบครัวไปตั้งแต่เธอยังเด็ก อ่ะ ถ้างั้นไปถาม Uncle ฮาเวิร์ดพี่ของแม่ก่อนละกัน เผื่อว่าจะได้อะไรบางอย่าง คุณลุงเล่าว่า ตั้งแต่ตาตายจากไป ยายก็เป็นบ้าขึ้นมา ยายไม่ยอมให้ลุงกับแม่ออกไปไหน ขังให้อยู่แต่ในบ้าน ยายไอริสเอาแต่กลัวลูกๆจะตาย แต่แล้วก็ถึงจุดแตกหัก เมื่อทางการยื่นมือเข้ามาช่วย โดยให้ลุงกับแม่ย้ายไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์ ดูเหมือนว่าจะจบ แต่เมื่อสเตฟกับหลานคนอื่นๆเกิด ยายก็กลับมาติดต่ออีกครั้งหนึ่ง โดยการส่งจดหมายข่าวและรูปคนตายมา ซึ่งมันทำให้ลุงและแม่ต้องย้ายบ้านหนีเพื่อไม่ให้เธอติดต่อพวกเขาได้ สเตฟก็เลยถามหาจดหมาย ด้านลุงฮาวเวิร์ดไม่ตอบ เขาไม่อยากให้สเตฟติดต่อกับยาย เธอก็เลยไปรบเร้าเอากับคุณป้าแบนด้า จนในที่สุดคุณป้าใจอ่อน จดหมายนั้นมันอยู่ในลิ้นชักสุดท้ายในตู้ห้องอาหาร หลังจากที่ได้เห็นจดหมาย สเตฟเดินทางไปตามที่อยู่ต้นทาง มันเป็นบ้านที่โดดเดี่ยว แถมดูเหมือนกับป้อมปราการที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันอะไรบางอย่าง เธอกดอินเตอร์คอมขอเข้าไปข้างใน ด้านยายแกบอกให้ทิ้งของทุกอย่างไว้ข้างนอกแล้วค่อยเข้ามา ไอริสประหลาดใจที่หลานมาเยี่ยม แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ดูหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา สเตฟเล่าถึงความฝันที่สกายวิว ยายเผยว่านั่นไม่ใช่ความฝัน แต่มันเป็นลางสังหรณ์ของเธอต่างหาก ภาพย้อนไปตอนที่ไอริสถูกขอแต่งงาน ทันใดนั้นเอง ภาพที่เราเห็นทั้งหมดเมื่อตอนต้นเรื่องเข้ามาในหัวของเธอ เธอเกิดสติแตก ทุกๆคนกำลังจะตาย ทุกๆคนกำลังจะตาย ไอริสจึงแย่งเหรียญมาจากเด็กเวรและขึ้นเวทีเพื่อบอกทุกคนให้ออกจากฟลอร์เต้นรำ ในคืนนั้น เธอช่วยได้หลายชีวิต ชีวิตที่ไม่ควรได้รับการช่วยเหลือ ตึกถูกปิดถาวร หลายปีต่อมา ความตายได้ตามล่าทุกๆคนในคืนนั้น ซึ่งรวมถึงพอ ไอริสไม่ออกไปไหนมาตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เธอเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการค้นคว้าและหนีความตายอยู่ตลอด โดยเธอได้จดบันทึกข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดลงในสมุด แต่จนแล้วจนรอด ความตายก็หาเธอเจอในรูปแบบมะเร็งเมื่อสองเดือนก่อน ซึ่งมันเป็นเวลาเดียวกับที่สเตฟเริ่มฝัน ในขณะเดียวกันนั่นเอง เธอสังเกตเห็นแสงจากกระจกกำลังเผาเชือกที่แขวนกระถางต้นไม้อยู่ ฉันเห็นแกนะไอเวร เธอขว้างขวดใส่กระจกเพื่อเปลี่ยนทิศทางของแสง ยายไอริสต้องการให้สเตฟอยู่กับเธอที่นี่ ด้านสเตฟที่รับทุกอย่างไม่ไหว เธอก็เลยขอกลับก่อน ไอริสรู้สึกเป็นห่วง เธอต้องการที่จะมอบสมุดให้สเตฟ ด้วยเหตุนี้เอง เธอจึงตัดสินใจก้าวขาออกจากบ้านเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ทันใดนั่นเอง เข็มทิศไก่ก็ตกลงมาใส่หัวถังดับเพลิง เด้งทะลุคอไอริสตุยทันที ด้านสเตฟ เธอกรี๊ดสุดเสียง ลูกหลานทุกคนต่างกลับมารวมตัวกันเพื่อไว้อาลัยยาย และไม่น่าเชื่อว่าคุณแม่ที่ทิ้งพวกเขาไปอย่างดาเลนก็มาด้วยเช่นเดียวกัน สเตฟจึงไม่โอเคอย่างแรง เธอขอกลับบ้านก่อน ในเมื่อไม่ได้เจอกันนาน ปาร์ตี้รวมญาติก็ต้องมาซะหน่อย บ๊อบบี้ลูกชายของลุงทำแก้วแตก เศษแก้วได้ตกลงมารวมกับน้ำแข็ง จากนั้นมันก็ถูกตักเข้าไปในแก้วของคุณพ่อมาร์ตี้ มาร์ตี้ดื่มน้ำและวางลงบนเก้าอี้ ด้านฮาเวิร์ดเขาขอให้ดาเลนมาอยู่กับพวกเขา แต่ดาเลนปฏิเสธ ลูกๆชวนฮาเวิร์ดไปเล่นแทมโบลีน แต่ก่อนที่จะกระโดด ดาเลนสังเกตเห็นคลาดที่วางอยู่ข้างล่าง เธอเห็นว่ามันอันตราย เธอก็เลยเอาคลาดไปพาดกำแพงไว้ ดูเหมือนจะรอด แต่หารู้ไม่ว่าความตายตามล่าพวกเขาเจอแล้ว เมื่อบ๊อบบี้กระโดดเทมโพลีนขาด จูเลียลูกลุงอีกคนหันหน้าไปมอง ทำให้ตัวต่อไม้หล่นไปชนกับแก้วที่มีเศษแก้วตกลงไปบนสนามหญ้า ทันใดนั้นเอง คุณลุงฮาเวิร์ดที่เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเหยียบเศษแก้วเข้าอย่างจัง เฮือ ลุงล้มลง ไม้คลาดเจ้ากรรมหล่นลงมากดปุ่มเครื่องตัดหญ้า จากนั้นก็มาบเข้าให้ เครื่องตัดหญ้าบดหน้าลุงฮาเวิร์ดอย่างกับเครื่องปั่นผลไม้ ลุงฮาเวิร์ดก็ขิดไปอีกคนหนึ่ง สเตฟปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับสมุดยาย สรุปก็คือ ยายไอริสเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดจากการตามล่าของความตายจากเหตุการณ์สกายวิว พวกเขาเป็นคนที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ตั้งแต่แรก ดังนั้นแล้ว ความตายก็จะไล่ล่าลงตามลำดับ เริ่มจากฮาเวิร์ด แล้วก็ลูกทั้งสามคน เอริก จูเลีย บ๊อบบี้ แล้วก็มาที่ฝั่งเธอกันบ้าง เริ่มจากแม่ดาเลน แล้วก็ลูกทั้งสอง สเตฟ ชาลี แน่นอนว่าเหล่าญาติญาติไม่เชื่อคำพูดของเธอ จากนั้นภาพจะตัดมาที่เอริก เขาทำงานเป็นช่างสัก ในวันนี้เขาถูกเรียกไปทำงานทั้งทั้งที่พ่อเพิ่งเสีย หลังจากที่ปิดร้าน เอริกเกิดอารมณ์เปลี่ยว เขานึกถึงพ่อขึ้นมา เขาก็เลยเปิดเพลงเสียงดังเพื่อบิวอารมณ์ จากนั้นก็บรรจงสักคำว่าคุณพ่อลงที่แขน แต่หารู้ไม่ว่าแรงสั่นสะเทือนของลำโพงได้ทำให้ตุ๊กตาหล่นลงไปกระแทกกับแก้วร่วงลงมาแตก เอริกก้มเก็บเศษแก้ว ทันใดนั้นเอง โซ่ก็หลุดลงมาคล้องกับจิวจมูกยังกระจับวาง พัดลมหมุนพันโซ่ลากเอริกขึ้นไป เขาพยายามเอาโซ่ออก ซึ่งมันทำให้เท้าของเขากระแทกกับโคมไฟตกใส่แอลกอฮอล์ เอริกเอาโซ่ออกได้สำเร็จ แต่พัดลมเจ้ากรรมดันหลุดออกมาจากเพดาน มันทำให้เขาหล่นลงไปในกองไฟ ภาพตัดมาที่สเตฟ เธอเป็นห่วงอีลิกหนักมาก เธอและน้องชายก็เลยไปหาเอลิกที่บ้าน ปรากฏว่าเอลิกสบายดี โชคดีที่เขาใส่แจ็คเก็ตหนังทนไฟ เอลิกไม่เชื่อเรื่องบ้าๆพวกนั้น เขาท้าทายกับความตาย แต่เซนส์ของสเตฟได้เตือนว่า มันเป็นไปได้ว่าเลื่อยอาจจะตกลงมา และไปชนกับคนเป่าใบไม้ ทำให้เขาเป่าใบไม้เข้าตาเด็ก แล้วเด็กก็เตะลูกบอลเข้าหน้าเขา ด้านเอลิกก็ไม่เชื่อเหมือนเดิม เขาแลบลิ้นโชว์เลียรถขนขยะแบบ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  ในระหว่างที่พวกเขาเถียงกันอยู่นั่นเอง จูเลียที่วิ่งสวนไป เจอแบบที่สเตฟพูดเป๊ะ แรงกระแทกลูกบอลทำให้เธอตกลงถังขยะ จากนั้นถังก็ยกเธอเข้าไปในเครื่องบดขยะ พวกเขาเห็นแบบนั้นก็เลยวิ่งไล่ตามรถไป แต่คนขับฟังเพลงอยู่ก็เลยไม่ได้ยิน ในขณะที่สเตฟปีนเข้าไปช่วยดึงจูเลียอยู่นั่นเอง หนุ่มๆก็วิ่งไปดักหน้ารถ รถเกิดเบรกกระทันหันขึ้นมา ทำให้จูเลียเสียจังหวะตกลงไปอีกรอบหนึ่ง การช่วยเหลือไม่สำเร็จตุยไปอีกหนึ่ง ทุกคนกลับมารวมตัวกันอีกรอบ ในคราวนี้พวกเขาเชื่อสเตฟสนิทใจ ป้าแบนด้าเผยว่าเหตุผลที่อีลิกรอดนั่นก็เพราะว่า จริงๆแล้วเอลิกไม่ใช่ลูกแท้ๆของฮาวเวิร์ด แต่อันที่จริงเขาเป็นลูกของแบนด้ากับชูรักเมื่อนานมาแล้ว ผลกลายเป็นว่าลำดับรายชื่อต่อไปเป็นบ๊อบบี้ สเตฟค้นสมุดยายจนได้เบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนที่ชื่อ เจ บี ด้านคุณแม่ดาเลนเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเธอเคยเจอชื่อ เจ บี ในจดหมายของยาย โดยที่ เจ บี เป็นเพื่อนยายที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลโฮปริเวอร์ พวกเขาทั้งหมดก็เลยแห่กันไปที่โรงพยาบาล ระหว่างทางคุณแม่ได้เผยความในใจว่าเหตุผลที่เธอทิ้งครอบครัวไปนั่นก็เพราะว่า เมื่อดาเลนได้กลายเป็นแม่คนจริงๆ เธอเอาแต่นึกถึงวิธีที่ลูกๆของเธอจะตายเป็นร้อยๆแบบ คุณแม่รู้ตัวว่าเธอกำลังจะบ้าเหมือนกับยาย จนมาวันหนึ่งเธอมองไปที่ลูกและเธอเห็นสีหน้าที่หวาดกลัวเหมือนกับที่เธอเคยเป็น คุณแม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ เธอจึงเลือกเดินออกมาเพื่อจะได้ไม่ทำลายชีวิตลูกไปมากกว่านี้ ด้านสเตฟเธอแอบยิ้มมุมปากราวกับว่าความสัมพันธ์แม่ลูกของเธอได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมาถึง เจ บี ถามตรงๆเลยว่าคนไหนเป็นรายต่อไป จริงๆแล้ว เจ บี คือเด็กน้อยที่ไอริสช่วยจากเหตุการณ์สกายวิว ซึ่งนั่นหมายความว่าคนสุดท้ายจริงๆไม่ใช่ไอริสแต่เป็น เจ บี ต่างหาก ที่ผ่านมาไอริสนอกจากปกป้องครอบครัวจากความตายแล้ว ยังปกป้อง เจ บี ด้วย เจ บี บอกวิธีรอดอยู่สองวิธีด้วยกัน วิธีแรกคือฆ่าใครสักคน เพื่อเอาเวลาที่เหลือของเขามาเป็นของตัว ส่วนวิธีที่สองคือรอดชีวิตกลับมาจากความตาย แต่เอาเข้าจริง เจ บี แนะนำให้พวกเขาปลงซะ และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่า ด้านเอลิกเขาผุดไอเดียขึ้นมา ที่นี่คือโรงพยาบาล เราแค่ให้บ๊อบบี้ตุยจากการแพ้ถั่ว แล้วก็ให้หมอช่วยเขาขึ้นมา แค่นั้นก็จบ เห็นไหมล่ะไม่ยากเลย พวกเขากดถั่วช็อกโกแลตจากตู้ แล้วเข้าไปที่ห้องฝั่งตรงข้าม ห้อง เอ็ม อาร์ ไอ เอริกเอารถเข็นมาให้เผื่อว่าจะได้เข็นบ๊อบบี้เข้าห้อง อี อาร์ ได้ทัน มา เรามาเริ่มกันเลย บ๊อบบี้บรรจงกินถั่วเข้าไป ฮือ อร่อย และแล้วมันก็มาครับ อาการหอบกำเริบ บ๊อบบี้ทุรนทุรายไปที่ประตู ทันใดนั้นเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ทำงาน เหล็กภายในตัวเอริกถูกดูดไปทีละชิ้น เริ่มจากหู จมูก หน้าอก แล้วก็เอิม นั่นแหละ และสุดท้ายก็คือรถเข็น รถเข็นดันเอริกเข้าไป เหล็กค่อยๆทิ่มแทงเขาตุยไปอีกหนึ่ง บ๊อบบี้ฉีดยาแก้แพ้เขาลุกขึ้นมา แต่แล้วจู่ๆพยาบาลก็เปิดประตูเข้ามา เหล็กจากตู้กดพุ่งเข้ากลางหัวบ๊อบบี้ตุยเย่ไป อ่ะ ตอนนี้เหลืออยู่สามคนแล้ว สตีฟคิดขึ้นมาได้ว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือบ้านยายไอริส พวกเขาสวมกอดกัน แต่ทันใดนั้นเอง เหรียญแห่งความตายได้หล่นลงมาจากสมุด หญิงชราแถวนั้นเก็บมันใส่กระเป๋า อ่ะ เหรียญบ้านี่มันจะทำอะไรได้ เราค่อยมาลุ้นกันต่อแล้วกันนะครับ แม่ลูกขึ้นรถมุ่งหน้าไปที่บ้านยาย เซนส์ของสตีฟจับได้ว่า มันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน เธอก็เลยขับรถชนประตูเข้าไป แต่เมื่อมาถึงเข็มขัดเจ้ากรรมดันเปิดไม่ออกซะอย่างนั้น เธอบอกให้แม่เข้าไปก่อน เพราะว่าถ้าแม่รอดทุกคนก็จะรอดเหมือนกัน แม่ผลักประตูเข้าไป ทันใดนั้นเอง กระถางต้นไม้เมื่อตอนต้นเรื่องตกใส่ท่อแก๊ส จากนั้นก็ระเบิดตุ้ม รถสเตฟพลิกคว่ำตกน้ำ ส่วนชาลีก็ถูกอะไรบางอย่างทับ แม่ลุกขึ้นมาช่วยลูกราวกับเดอะฮัก ดูเหมือนจะรอด แต่ทันใดนั้นเอง เสาเจ้ากรรมก็หล่นลงมาใส่แม่ ซวบ ขิดไปตามระเบียบ ชาลีลุกไปเอามีดมาตัดสายเข็มขัดช่วยเหลือสเตฟอย่างทุลักทุเล แต่ไม่ทันเสียแล้ว เธอขาดอากาศหายใจ จากนั้นสเตฟก็ตื่นขึ้นมาจากการทำ ซี พี อาร์ ตรงตามที่ เจ บี เคยบอกไว้ สเตฟรอดชีวิตมาจากการตาย พวกเขาก็เลยหอบกันกลับบ้าน หลายวันต่อมา ชาลีแต่งตัวซะหล่อเพื่อจะไปงานพรอม พวกเขาเดินทางไปรับเจนนี่แฟนชาลีที่หน้าบ้าน แต่บังเอิญพ่อเจนนี่ที่เป็นหมอเขาบอกว่า ในทางการแพทย์แล้วนั้น การที่เธอหยุดหายใจแล้วกลับมา มันไม่ใช่การตุยหรอกนะ เพราะว่าหัวใจไม่ได้หยุดเต้น เออ ทักแบบนี้ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย ทันใดนั้นเอง เซนส์ของสตีฟก็ทำงานอีกแล้ว เหรียญตกลงมาจากกระเป๋าตังค์หญิงชรา จากนั้นก็กลิ้งกรอกแกรกกรอกแกรกแกรกไปแทรกที่รางรถไฟ รถไฟวิ่งตกรางเข้ามา ท่อนสูงขนาดใหญ่หล่นทับสองพี่น้อง แบะ จบบริบูรณ์ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Final Destination ภาค หก สำหรับหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดเก้า คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่า ฝั่งวิจารณ์อยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฝั่งผู้ชม แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วก็ไปหารับชมได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง moonsaber ของเราหน่อยละกันนะครับ สวัสดีครับ